กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ และว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่น้องเปลล์คือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้เนาะ แม่น้องเปลล์ก็อยู่คนเดียวให้พี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียว ทั้งลูกก็ไปโฮงเฮียนเนาะ นี่แหละ ประมาณ 3 โมงครึ่ง เวลาเก่าเวลาเดิมที่จะออกไปฮับทั้งสองสาวเนาะให้พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้แม่น้องเปลล์ก็ว่าจะขึ้นทางเฮือนแม่เฒ่าก่อน เฮือนแม่เฒ่าใหญ่ก่อน คือไอ้พ่อน้องเปลวเพิ่นซื้อมาม่ากับไข่ให้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้ทั้งย่าแน่ แล้วก็แม่เฒ่าแน่เนาะให้พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องเปลวเอาไปพร้อมกันบ่ได้ ก็เลยจะเอาไปให้แม่เฒ่าใหญ่ก่อน ทางย่ายันบ่แลงให้พี่น้อง ของย่าอยู่ในเฮือนเนาะ ยังบ่ได้เอาให้เพิ่นนะก็ได้ ว่าสิเอาไปพร้อมกันได้เอาไปบ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย กับไข่สองแตะเนาะ เวลาเงินเดือนออก <laughs> เงินเดือนออกซื้อไข่กับมาม่าเนี่ยมาบำรุงไอ้บำรุงผู้เฒ่า <laughs> ก็มีขนมให้พี่น้อง ขนมอันนี้ ขนมไส้หมู แล้วก็มันใส่กล่องแล้วมันใส่บ่ได้ดอก แม่น้องเปลวก็เลยเกะใส่นี่ได้ละ เกะใส่ถุงเลยเด้ มันไปยากนะให้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ บ่มีคนซ้อนก็คือสิเอาของไปได้หน่อย ถ้าว่ามีคนซ้อนก็สิได้แบบแปะใส่ขาไปนำแน่นะพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่มีหยังหลายให้พี่น้องเอ้ย ซื้อไข่นี่แหละไปบำรุงผู้เฒ่าให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นต้มกินตอนเช้าเนาะ กินไข่ขาวไข่เหลืองว่าซั่น เฮ้ย ไป เดี๋ยวเฮาไปพุ้นละ ขึ้นเทิงพุ้นแหละให้พี่น้องเอ้ย เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ เฮือนแม่เฒ่าใหญ่เพิ่นแหละเนาะ จักสิเพิ่นสิอยู่กันจักคนบ่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าว ทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่นกะสิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ทางแม่น้องเปลวกับข้าวพอเกี่ยวได้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันฝนตก ก็เลยยังบ่ได้เกาะ เดี๋ยวรอเบิ่งให้มันแดดจักมื้อสองมื้อก่อนเนาะ แม่น้องเปลวก็สิเริ่มเกาะคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้บ่าวเสียงเพิ่นก็คอยเบิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ข้าวพอเกี่ยวแหละเนี่ย แต่แม่น้องเปลวว่า เออ ก็พอเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่ามันบ่แดด <laughs> ก็เลยว่าหยอกพ่อน้องเปลวว่าหาคนมาให้แหน่เด้อว่ะ <laughs> หาคนมาซอยแหน่ คือสิบ่ไหวผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเฮาสิไปฮับไปชมกันอยู่พุ้นแหละ ทางเฮือนแม่เฒ่า มาฮอดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่รอด ทางเปื้อนแฮงอีหลีเนาะ แล้วว่าอยากเอามาวัดสองวัดสาม โอ้ ทางมุ่นคักอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งลงเลย โอ้ แม่นเป็นไสเบิ่ง เบิ่งในพี่น้องเอ้ย เป็นสภาพแบบนี้สุดแสง <laughs> สุดท้ายเลย ว้า เขาเอามาจักชีวาได้หลาย ลบภพลบภาพเลยเนาะให้พี่น้องเอ้ย ดีทอมาหน่อย ไป แม่พี่น้อง เพิ่นอยู่ในเฮือนเพิ่นแหละ เดี๋ยวเอาของมาให้เพิ่นเลยเนาะ คือเงียบสมอยสมีเลยให้พี่น้องเอ้ย เงียบตื้อเลยน่ะ มีเด็กน้อยก็ม่วนไปอีกแบบนึง เด้อ ของให้เพิ่นก่อน นี่ จังได๋หัวขาดหน่อยจังพี่น้องเอ้ย หัวขาดแท้ๆ เลยเนี่ย ไข่สองแตก แตกแล้วจากอันนี้ก็ได้ ทางเปื้อนจับ อ้าว โอ้โห ไอ้อ้วน หัวถือซอยก็ได้อ้วนไหม เฮ้ย จ๊ะเอ๋ อุ้ย หนัก
หนักอีหยังเลยที่นี่
เอ้า บ่มีหยังให้ มีแต่มาม่าได้บำรุงมาดิ
มาม่านี่สิ
มาไข่ โอ้ย ทางเปื้อนซ้ำ โพดโพ
มาแต่คุณบ่น
บ่ พ่อเปลวเพิ่นซื้อมาแต่เชิญเพิ่นแหละ เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ได้ขึ้นมาให้
มึงเกี่ยวกับเขา
ยัง ฝนตก
คือปากชุ่มแท้ เกี่ยวเขาใช้คนก่อน
ยังทันได้เกี่ยว ข้าวสุกแล้วข้าวล่ะ พอเกี่ยวเลย
มีแต่กูกินอันนี้แล้ว
ไข่ ไข่ ต้มกินน้ำมุ้งอะไรหยังก็บำรุง ฮะ มีมันนี่แหละติ ขนมมันเอามายากเลยก็แกะใส่นี่เลย ทางแม่เฒ่าสบายดีเด้อเพิ่น โอ้ สิได้ให้พี่น้องเลย ไม่มีหยัง
ต้มข้าวเปียกได้เลย ต้ม
ต้มข้าวเปียก อ๋อ
เอาเมื่อลูกน้อยกินจ้ะ
มาได้นิดหน่อย
ต้มใส่ข้าวลาย กูเคยต้มโดด จักเป็นได้ได ไปซีมให้กูเลย กูไม่ใส่
มันเป็นได้ได
บ่ก็น้ำหมอ
ต้มข้าวเปียกใส่ปลาแดกไปเนี่ย
บ่ บ่ได้ใส่
นี่ จังนั้นเนาะ
เบิ่งดูหน่อย คำเตือนกินเบิดตุ๊บเมื่อน้อยกินเนี่ย กูจะคนต้มกูใส่
เบิ่งก่อน อ่ะ ไว้พี่น้องเลย ใส่แล้วเราต้มข้าวเปียก <laughs> เพราะว่าลูกหลานก็มาอยู่ <laughs> เต็มหม้อเลย อู้ กินได้บ่นี่ โอ้ จะใส่หลายวะ เออ จักได้ หวานบ่ แซ่บอยู่แล้วว่า <laughs> ไปเนาะ เฮากินข้าวมาแล้วบาดนี้ ทางผู้เฒ่าอยู่เฮือนสองเฒ่าให้พี่น้องไง ทางไอ้นนท์ก็ไปโรงเรียนเนาะ ทางถามอนก็ไปเกี่ยวข้าว หวาน หวาน เออ พอแล้ว มันอืดได้นี่ ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็นัวอยู่ แต่มันอยากหวานซื่อ ใช้ทางอมรไปเกี่ยวข้าวเลย หน้าเลย
ไปกู้ข้าวนั่นเนาะ
เกี่ยวข้าวไว้หลาย ข้าวตากฝนซ้ำ
แล้วเลยนะ
แล้วเลย นาใหญ่เลย โอ้ ไวแท้
ไวเลย
โอ้ เนาะ เก่งแท้ แล้วไวแล้วมาเกี่ยวซอยเฮาหน่อย <laughs> ที่เพิ่น เออ เดี๋ยวให้พี่น้องเอ้ย
ต้มลาย
กินพอได้เนาะ พอได้ ลูกน้องเขาเลย
น้อยมาแล้ว มาเลย
โอ้ ทางบ่ดี ไปใส่
ออกไปนะ
เออ กู้ข้าวบ่ ไปเสิร์ฟข้าว เกี่ยวข้าวตากฝนไว้ เด็กน้อยไปโรงเรียน ฮะ <laughs> ถืกใจน้องนุ่นเพิ่นนักเนาะ
โอ้ย
มาม่า เด็กน้อยกำลังมัก ว่าแต่นุ่น เอเบลก็มักคือกัน ให้พี่น้องเลย
เอาบ่
สมอยสมีอยู่ทางป้าอยู่เฮือนอยู่บ่ป้ากะ จักป้านี่ก็จักเป็นได้ไหน ยังบ่ได้ไปไกลแล้วเด้
มันไปเยี่ยมบ่
ยังบ่ได้ไปอยู่
มีเฮือนบ่
จักเด้ <laughs> ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
นี่ไผนี่มันนะ ไผนี่อยู่เลย
นี่ไผนี่มัน
มีคนอยู่ คนอยู่ไปเยี่ยมนะ
เออ
แบบว่าอันที่ไปไว้นะ
จะได้ชนะ
แม่มันไปนะ แต่ว่าสมองอยู่
น่าอยู่อยู่บ่
แม่มันไปมาซื้อเนี่ยหม้ออยู่
ประตูเพิ่นบ่ได้ล็อกบ่
ล็อกก็ล็อกในพุ่นแหละ
ก่อนอยู่เนาะ
เห็นอยู่ปุ๊บเปะอย่างนี้อยู่ แบบว่าเขายากนะ ยากเห็นว่า
ไป
ดีค่ะดี
ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ จักอาการเนาะ ตอนนี้จักเป็นจั่งใดทางป้าก็ได้ เพราะว่า Mẹน้องเปลล์ก็ยังบ่ได้โทรถามเพิ่นเลยตั้งแต่มื้อนั้นแหละ เดี๋ยวสิไปชมเบิ่งอยู่ เพิ่นอยู่อยู่บ่ โทรถามเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ย ฮัลโหล จะได้ ไอ้ป้าเราเป็นได้ได เออ พากันไปในบ่ข้างนอกบ่ ได้พอเปลวแล้วบ่ได้ไปเหนือ อยู่เฮือน ไปแต่ไถนา บ่ได้ไป ไถนานี่ก็ลงมาแหละ เพราะเราบ่ได้ไปเหนือ โทรใส่ก็ได้อยู่ไปห้องหมอกลุ่มเลย แต่ว่าเราขึ้นผู้วันนับแผกผู้บ่เนี่ย คำพุ่นนะ <laughs> มื่นพุ่นแหล้วสิไปมื้อนี้บ่ อืม
มันเข้าบ่
ได้อยู่ดอกโทรหากับมื้ออื่นก็
โทรต้องมาเข้าบ่โทรกัน
แล้วพาไปอยู่ดอก อันคอได้ซะ อันคอหยังเนาะ เช้าแล้ว แล้วเมื่อยบ่ตอนนี้นะ แล้วมันสิไปเยี่ยมว่ายันบ่อยู่เฮือนนะก็เลยโทรถามเอา <laughs> แล้วโทรไปหาเพิ่นก็บ่รับกินนี่ บ่ แล้วสาวเต็มมาที่ย่างไปยันบ่อยู่เฮือนยันว่าเราไปนี่บ่วะ บ่ได้ไปมีเวียกเนาะถ้าได้เกี่ยวข้าวก็ได้ <laughs> ฝนก็ตกก็ฝน เอ้ยเออเออ ทำนี่เด้อ อยู่เฮือนอยู่ เนี่ยเมื่อยไข้แน่อยู่อ่ะเมื่อย เพิ่นจะไปซื้อเลือด โทรถามทางป้าเพิ่นจะไปซื้อเลือด ยันว่าพอน้องเปียกขึ้นเหนือว่าบ่ได้ขึ้น <laughs> แล้วว่าเราขึ้นเหนือ
ของใส่ไปคนที่
ขณะนี้เราขาดเลือดเราสงสัยเลือดยางกันที่นั่นเนาะเพราะว่าเลือดขาวขึ้นหลายเลยเนาะ ว่าท้องใสก็คือว่าบ่ได้เจ็บปานใดว่ะ ไอ้อย่างที่เจ็บคอเนี่ยคือว่าเศร้าแหละ
เนี่ย
บ่ถึงว่าเศร้าแต่ว่าก็บ่ได้เจ็บคือเก่ามั้งเนาะ เศร้าแล้ว แบบแม่น้องเปียวก็ยังบ่ได้เห็นเพิ่นแต่หึงนะพ่อแม่พี่น้องไงก็ได้ ยังบ่ฮู้ ว่าเราจ่อยเราผอมลงส่ำใดยังบ่จักเลยนี่
ท้องลูกบ่ท้อง
ฮะ
ตัวท้องเลย
จักจังว่าได้ว่าอยู่บ่เห็น <laughs> บ่ได้เห็นแล้วตั้งแต่หึงนะเฮาก็ได้ แต่ไปพ่อว่านั่นแหละ ไปเยี่ยมว่านั่นเพิ่นปิดประตูว่านั่นแหละก็เลยบ่ได้ไปเลยมีแต่โทรเอาบัดนี้
โทรถาม
โทรถามซื่อๆโทรถามเอา สิเข้าไปเบิ่งมื้อนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลย ไปเยี่ยมไปยามแล้วเบิ่งก่อน มีแต่ว่าเมื่อย กินข้าวกินน้ำแล้วลำบาก กินข้าวกินน้ำบ่ได้จ้ะ
กินข้าวฮาก
ย่านกินข้าวฮาก ส่วนมากมันจะอยากฮากแหละเนาะ กินข้าวบ่แซ่บเลยเห็นบ่ แต่ว่าเราคืออยากกินแต่หยังก็เพิ่นว่านะ อันพุงหรือหยัง อันที่หนาๆ นะ ที่นี่บ่
พุงตึงๆ
แม่นๆ เราอยากกินอันนั้นแหละ มาดีไหมคะ
โอ้ย คนเฒ่าสบายดี อยู่ไปสิได้เฮ็ดงงแง
เออ อยู่ไปสิได้เฮ็ดได้ซะเนาะ อันนี้เอกสาร
พอได้ซื้อยา
เราตอก เราตอกไว้ ติบข้าว ติบข้าวน้อย
ติบข้าวน้อยนี่แหละ
เฮ็ดนั่งก็บ่ทันได้บ่เนี่ย มีคนมาซื้อเหรอ
ติบข้าวน้อยนั่น เฮ็ดให้อีแสนนี่
ไม้เพิ่นบ่
บ่แล้ว ไม้ไม้มัน
เพิ่นสั่งบ่
เพิ่นยังได้มาขายซื้อไม้นำ ไม้เฮือนเพียง ไม้เพียงว่า เขาสิซื้อดอก ซื้อก็เอาเงินดอก ดอก
เอามาติ
เขายังวางได้แหละ
อันนั้นก็สั่งบ่ วางก็บ่เป็นเนาะเพิ่นนี่ก็เนาะ
10 หน่วย
10 หน่วย
250,000
10 หน่วย 250,000 <laughs> เผื่อสิได้แต่ละหน่วย
เดี๋ยวว่า มีออกมาว่ะ เจ้าเฮ็ดขายบ่ยา เฮาซื้อหน่วย 30 ต่ำๆ เฮ็ดให้ด้านเนี่ย มันสิเกิดเขาของมันเลย
10 หน่วยไปพี่น้องเอ้ย 10 หน่วย 250,000
เอาคนอื่นเขาสิขายบ่
หลานได้ติ
หลาน
ขายให้หลาน ลุบกระลุบนำหลานนะ
ลูกว่าสิเอาแหละ
ลุบกระลุบนำหลานหั่นน่ะ
มันให้ 250,000 เอา อยากซื้อยากิน กินให้ 300,000 มันสิเป็นการที่นี่
อยากกินก่อน โอ้ย ขนมนี่มีอยู่เนี่ย ขนมนี่ว่า มาเข่งเลยแหละ เข่งอะไร
มีในบ่
มี พอน้องเปลวเพิ่นซื้อมาแหละ
ให้ซื้อ
น้องเปลว คล้ายๆ ว่า เอาซอยแน่ ซอยแน่หั่นน่ะ ซื้อซอยแม่แน่
อีกคนซื้อให้ซื้อ ซื้อของเนาะ
อันนี้เพิ่นฮ้องขนมหยังก็เนี่ย มันกินแต่เหิงลืมชื่อเลย ข้าวโกก ข้าวโกกว่ะ
ข้าวจี้
มันจะไว้เป็นหยัง
ข้าวจี้ ข้าวโกก
ป้า พาพี่น้องเลยไปเยี่ยมป้าเพิ่นก่อนเนาะ หากแม่น้องเปลวยังบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้อง คืออย่าว่าเพิ่น
ใครไปเอาอีนางน้อย
เฮานี่ไป บ่หาจักโมงอ่ะ
ไปจุก
บ่ายโมง บ่ายโมงอะ ทางเปื้อนเปื้อน สิว่าสิลงมาอีกจักฝนมืดแท้
พ่อมันไปเอาเลยเนาะ
พ่อเพิ่นอยู่พุ้น ปะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ น้องเปลล์ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ บ่มีหยังหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไข่กับมาม่ามาบำรุงผู้เฒ่า
ขอบใจ
สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี